ฉันกำลังนึกถึงการไปเยือนอาณาจักรเวทมนต์ที่คุณพูดถึงก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่ามี undead ที่แข็งแกร่งอยู่ที่นั่น อาณาจักรแห่งเวทมนต์แห่งไอซ์วอลโกน คงจะต้องใช้ผู้แสวงหาความสนใจอย่างเหลือเชื่อในการตั้งชื่อประเทศตามชื่อตนเอง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่คิดไม่ถึงเลย ยิ่งกว่านั้นคือความจริงที่ว่าตัวตนที่ทำเช่นนั้นมีอำนาจที่จะพลังได้ ฉันได้ยินเรื่องนี้มาจากพ่อค้าที่เอ ดินทางระหว่างอาณาจักรและอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ต้องขอบคุณคำสอนของวิหารแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ คนธรรมดาทั้งเกลียดและรังเกียจพวก undead แม้แต่พาเวลก็ไม่มีข้อยกเว้นไม่โอรองคิด พาเวลไม่ได้เกลียดพวกเขาเพราะพวกเขาเป็นศัตรูของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะพวกเขาเป็นศัตรูของภรรยาของเขาอย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถหยิบยกเรื่องนั้นขึ้นมาได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้สูญเสียตัวเองในการพูดคุยเกี่ยวกับภรรยาของเขาเช่นเดียวกับที่เขาพูดคุยกับลูกสาว แต่เขาก็ยังพูดมากเกินไป จุดยืนของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์คือการยอมรับการมีอยู่ของอาณาจักรเวทมนต์โดยปริยายพวกเขาบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับผู้คนในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่จะไปที่นั่น ใช่ไหม ไม่มีทางที่จะซ่อนความจริงที่ว่าอาณาจักรเวทมนต์ซึ่งมีกองทัพ undead เป็นศัตรูที่ไม่อาจต้านทานได้ ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์หลายคนกระตุ้นให้พวกเขาส่งกองทหารออกไปเมื่อพวกเขาคิดว่าผู้คนในอีแรนเทล เมืองหลวงของอาณาจักรเวทมนต์จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไร อย่างไรก็ตามอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากพวกเดมิฮิวแมน และพวกเขาจะไม่สามารถปฏิบัติการทางทหารในประเทศอื่นๆ ได้หากไม่ทำให้บริเวณเนินเขาสงบลงก่อนนอกเหนือจากความรู้สึกของผู้คนแล้ว การตอบสนองของผู้นำต่ออาณาจักรเวทมนต์ไม่ได้บานปลายเกินกว่าการวิพากษ์วิจารณ์แบบครึ่งใจ อาณาจักรแห่ เองเวทมนต์อืมถ้าคุณสมัครกับทองเหลืองคุณควรจะไปที่นั่นในฐานะสมาชิกของกองทัพได้ พวกเขามองว่าอาณาจักรแห่งเวทมนต์เป็นภัยคุกคามรองจากพวกเดมิฮิวแมนเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการเป็นพันธมิตรกับตีโอเครซีเพื่อต่อต้านพวกเขา ตอนนี้จริงๆ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหามากมายเนื่องจากความแตกต่างทางศาสนา ใช่ถูกต้อง นอกจากนั้น หากความเกี่ยวข้องของคุณไม่เปลี่ยนแปลง คุณสามารถรับความช่วยเหลือจากประเทศได้ และคุณสามารถข้ามการตรวจคนเข้าเมืองที่น่ารำคาญเหล่านั้นได้ ฉันคิดว่าหากคุณไป คุณจะเป็นสวรรค์สำหรับผู้คนที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงานภายในของอาณาจักรเวทมนต์นัด หุ่นจะไม่ดีเหรอถึงกระนั้นถ้าฉันทำอย่างนั้นฉันก็ไม่สามารถออกไปเลือกการต่อสู้ได้คุณ การที่คุณพูดแบบนั้นอย่างจริงจังมันชวนปวดหัวจริงๆฉันเดาว่ามันคงจะยากสำหรับคุณถ้ามันกลายเป็นเหตุการณ์ ระดับนานาชาติลมหนาวพัดผ่านพวกเขาไป พาเวลเงียบไปสักพักสีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลง แต่หลังจากนั้นเขาเริ่มพึมพำอย่างไม่มีความสุข ตามปกติฉันจะคิดถึงใบหน้าอันน่าเกลียดของคุณโอรองยิ้มอย่างชั่วร้ายมันเป็นรอยยิ้มที่ดุร้ายและดุร้าย แต่เขากลับขี้อายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพาเวลไม่ได้พูดว่าอย่าไปแต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าไป เช่นกันเขาจึงตัดสินใจทำแน่ใจว่าเขาคงมีที่ไหนสักแห่งให้กลับไปขออภัยสำหรับเรื่องนั้น ฉันจะกลับมาหลังจากที่ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้วอยากให้ฉันฝึกคุณในเวลานั้นไหมนึกว่าคุณพูดแบบนั้นขณะที่ โอรองหัวเราะเบาหัวเราะเบาพาเวลก็หัวเราะตอบเขากลับ เสียงหัวเราะของพวกเขาดูร้ายราวกับสัตว์ป่าสองตัวคำรามใส่กันทันใดนั้นเสียงระฆังก็ดังขึ้น ดูเหมือนถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกะตอนกลางคืนแล้วพวกเขาพูดยาวมาก ดังนั้นพวกเขาจึงปิดท้ายด้วยอีกเรื่องหนึ่งขณะที่โอรองคิดเช่นนั้นความคิดนั้นก็ระเหยไปจากใจของเขาขณะที่ระฆังยังคงดังต่อไป พาเวลตามมาด้วยโอรองอย่างใกล้ชิด และมองไปที่เนินเขาระฆังเหล่านั้นหมายถึงพวกเดมิฮิวแมน สามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ทัศนวิสัยของพวกมันชัดเจนไกลถึงสี่ร้อยเมตร ในอดีตเคยมีป่าไม้และต้นไม้อยู่ที่นั่นแต่ประเทศได้ดำเนินโครงการจัดสวนขนาดใหญ่โดยเป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างกำแพงเพื่อทำให้เรียบลงอย่างไรก็ตามที่สุดขอบของที่ราบอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งมีเนินเขาและสิ่งกีดขวางอื่นๆพวกเขามองเห็นประกายไฟในความมืดและเงาสีดำที่กำลังเคลื่อนตัวเจ้านาย เป็นไปไม่ได้ที่โอรองจะมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเดมิฮิวแมนเหล่านั้นในระยะนี้ขณะอยู่ในความมืด จึงทรงเรียกบุรุษผู้มีสายตาเฉียบแหลมที่สุดมาใช่แล้ว พวกมันเป็นเดมิฮิวแมนพวกงูพาเวลทันทีตอบพวกงูมีหัวเหมือนงูเห่ามีเกล็ดมีลำตัวเหมือนมนุษย์และมีหาง พวกมันเป็นกึ่งมนุษย์ซึ่งถือว่าเป็นญาติสนิทกับลิซาร์ดแมน หัวคดเคี้ยวของพวกมันมีพิษกัด และหอกของพวกมันถูกเคลือบด้วยสารพิษอันทรงพลัง การต่อสู้อย่างใกล้ชิดกับพวกเขาจะต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดอย่างไรก็ตามโอรอง และคนของเขาเป็นทหารผ่านศึกที่ช่ำชอง และพวกเขามีความต้านทานต่อพิษสูงมาก แม้ว่าตาชั่งจะช่วยป้องกันได้ แต่ก็ไม่แข็งพอที่จะหันเหอาวุธโลหะได้ พวกมันอาจใช้หางได้อย่างชำนาญแต่ใครๆ ก็มองว่าพวกมันเป็นอาวุธอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนี้ พวกมันยังได้เปรียบในเวลากลางคืนเนื่องจากมีอวัยวะรับความรู้สึกจำพวกเปลือกตา แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา การเป็นผู้นำพวกเขาจะเป็นงานของเราหรือเปล่า ไม่เมื่อมาถึงที่นี่หน่วยของบอสคงจะยิงพวกเขาทั้งหมดจนตาย พวกงูดูหมิ่นวัตถุเย็น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ใช้เกราะโลหะและสิ่งของอื่นๆ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับนักธนูชั้นยอดอย่างพาเวลและคนของเขาที่จะเติมลูกธนูให้เต็ม มีทั้งหมดกี่ตัวครับ อส โดยปกติแล้วจะมีไม่ถึงยี่สิบคน เจ้านาย โอรองรู้สึกงุนงงเล็กน้อยจากการไม่มีคำตอบ เขามองไปที่พาเวล และเห็นความขุ่นเคืองอย่างชัดเจนบนใบหน้าที่ปกติของเขาว่างเปล่า มีอะไรผิดปกติครับบอส ยังมีอีกเหรอ อาจเป็นได้นี่มันแย่ฉันได้เห็นสมาชิกสายพันธุ์อื่นแล้วอาแมท โอเกรสและพวกนั้นคือกาเวนเหรอ คุณพูดอะไร มีกึ่งมนุษย์ทุกประเภทในบริเวณเนินเขา แต่พวกเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในทางตรงกันข้าม พวกเขามักจะต่อสู้แย่งชิงดินแดน และนอกเหนือจากกรณีที่โอเกอร์จับกอบลินไปเป็นทาสและใช้พวกมันอย่างโหดร้ายเผ่าพันธุ์เหล่านี้แทบจะไม่ทาง อ่านร่วมกันเลยมีหลายกรณีที่บางคนโจมตีอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์หลังจากถูกขับออกจากดินแดนของพวกเขาแล้วนี่ควรจอ อาจเป็นสิ่งเดียวกันเพราะถ้าไม่ใช่ การบุกรุกครั้งใหญ่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดแบบนั้น บางทีคนที่พูดเช่นนั้นอาจคิดว่าเขากำลังพูดกับตัวเองแต่ก็ฟังดูชัดเจนเพียงพอในหูของเขาออลแรน ฉันมีอะไรจะถามคุณมีความตึงเครียดในเสียงของพาเวลไม่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่คาดหวังเท่านั้นเชื้อชาติ วัฒนธรรมและศาสนาเช่นเดียวกับที่อาจมีหลายประเทศที่ประกอบด้วยสมาชิกของสายพันธุ์เดียวกัน การสร้างประเทศที่เหนียวแน่นนั้นเป็นงานที่ยากมากมันยากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อสายพันธุ์ของสมาชิกแตกต่างกัน ดังนั้นการรวมเผ่าเดมิฮิวแมนบนเนินเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกันจึงเป็นงานที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นหมายถึงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้น ร่างกายของโอรองสั่นอย่างควบคุมไม่ได้การรวมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดเหล่านี้เข้าด้วยกันจะต้องอาศัยอำนาจที่ชัดเจน ในหมู่มวลมนุษยชาติสติปัญญาและความมั่งคั่งถือเป็นรูปแบบหนึ่งของความแข็งแกร่งแต่เผ่าพันธุ์ เดมิฮิวแมนกลับได้รับอำนาจอันทรงคุณค่ากล่าวอีกนัยหนึ่ง นั่นหมายความว่าอาจมีศัตรูที่ทรงพลังที่น่ากลัวข้างนอกนั่นใช่ไหมบอกฉันด้วยสัญชาตญาณของนักรบของคุณ คุณคิดว่าเหตุใดคนเหล่านี้จึงเลือกที่จะเปิดเผยตัวเองที่ป้อมปราการแบบนี้ ในสถานที่ที่มีการป้องกันอย่างดีเช่นนี้ หนึ่ง พวกมันทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงกองกำลังของเราออกมาเพื่อทำให้แนวป้องกันของเราเบาบางลง สอง พวกเขามั่นใจในการทะลวงผ่านการโจมตีแบบเผชิญหน้า ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นี่ และพวกมันจะบดขยี้เราเหมือนแมลงสาบแม้จะรู้สึกถึงการจ้องมองที่เฉียบแหลมของพาเวลจากข้างๆเขาแต่ โอรองก็ไม่หยุดพูด